สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับแล้วก็เพจปอยฝ้ายเป็นจับมาลัยพร
ผัวเมียพอๆกัน
มื้อนี้ ผมเมียพ่อๆกันนำมื้อนี้หมอลำขายปลาแดกมางานงิ้วสารคามนะครับ อภินันทนาการ จากเฮียปุนะครับเสี่ยปุฟาร์มมาดนะครับซอนิดนะครับ มื้อนี้ทีมงานของเรากำลังจัดบูธน้ำปลาร้ากันไปน้ำกันครับผม ไป โอ้คนหลายพี่น้อง งานงิ้วจังหวัดมหาสารคามครับ จัดบูธน้ำปลาร้ากันนะครับ ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ จ้าแม่สวัสดีครับ <laughs> หลายยายมาพี่ สวัสดีครับพ่อมางานนี่แหละครับ <laughs> ครับ ครับพ่อ จีโน่ครับ โอ้พาจีโน่ไป ไปแล้ว
มาขายปลาไหลอยู่ไสคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันบ่ทันได้เห็นบูธคือกันครับเพิ่นมาทางในนี่ล่ะ
พี่ เออ
ไปพยายามได้เด้อ จ้า สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> พี่แม่นกน้อย อีแม่นกน้อยอีแม่นกน้อย อากาศเย็นสบายนะครับมื้อนี้ ร้านหน่อยก็ไปใช้ก็เอาเนาะเอาเนาะ
ปวดเหี่ยวไหม
อุ้ยมันน่ะเสื้อผ้าจิโน่ ฮะ คนเยอะเลย
ปวดชิ่งของ
คนเยอะเลยอุ้ยรองเท้าลูก
รองเท้า
รองเท้า
ใส่ดิ
พระเอกรองเท้าเหีย
แม่บอกให้ใส่รองเท้ารัดส้นมา
เร็วเร็ว ไปเราจะไป หาบูธปลาร้าเรา โอ้นั่นไงนั่นไง นี่ ตรงไปเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว เว้ยก็ บ่แออัดได้ล่ะแล้วว่าก็เหมาะอยู่นะ ก็เด่นอยู่นะ <coughs> โอ้ยเยอะเลย นี่ไง สวัสดีครับ โอ้กิโน่ ว่าแล้วว่าแล้วสวัสดีค่ะคนสวย จะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่มีอะไรบ้างเหรอ
โอ้มีเยอะแยะเลยครับ
โอ้ยอะไรครับบานเนี่ย สวัสดีละสวัสดีละ ทีมงานฟาร์มมาดนะครับโอ้สวยมากโอ้ยป้าย เพิ่นเฮ็ดให้บักใหญ่เลย
ทีมงานฟาร์มหมา
อันนี้
ทีมงานฟาร์มหมาด
ทีมงานฟาร์มมาดค่ะสวยทุกคนนะครับ พาหาทางเขา จากทางเขาทางออก เขาทางออกออกทางเขานะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าของพี่ต่ายอรไทยเนาะ เอออันนี้เขาจัดนำกันเล่นบ่โอ้อีกมุมทั้งนั้นโอ้นะครับโอ้นั่นนั่นนั่นค่ะ
จะได้บ่เกะกะ
งานใหญ่มากครับพี่น้องครับ คนหลายหลาย พี่น้องทุกคนนะร้านค้าแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากบัดนี้จ้า <laughs> มาชิมให้ได้เด้อ
พวงมาลัยครับพวงมาลัย
คนกำลังลังมาก
อร่อยจริงหรือเปล่านะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ เป็นเฉาก๊วยแท้นะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
ไม่หยังเนาะวะ
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
ร้าน สวัสดีครับ
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
โอ้ขายคีย์บอร์ด
เนื้อจะเหนียวนุ่มจะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับ เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่ ผมอยากให้ท่านลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อนทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกินที่อื่นมานะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัด ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ ตับอักเสบแล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วย
เห็นตาน้อยๆ เห็นตั้งแต่หนูเด็กๆแซ่บแท้สวัสดีจ้า
นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
เออ
เออสุกแล้วเด้อบักกอกบักกอกสุกแล้ว
เออ อัน
มาซิมให้นะครับน้ำปลาร้าปอยฝ้ายสีแซ่บบอ
เออ
เออซิมฟรีครับแซ่บแซ่บบัดดีขอบคุณหลายๆได้อเอื่อยเด้อ
ขอบคุณครับ เออเอาตั้งที่เด้อตั้งที่เด้อ
จ้า จ้า
ครับผมถ่ายรูปได้นำตะกี้นี่บ่ได้เขาใกล้เพิ่นเด้นปล่อยไฟ
ฮะ
ยืนขาโค้งๆอยู่ตั้งวิดีโอ
ว่าไปซื้อ
เออโซซิบุอะไรครับ พี่ตายมาอยู่บุตรบุตรไหนเหรอพี่ตาย
พุ่นพุ่นพุ่น
ตายอรไทยอยู่บุตรโน้ต
เออแต่อันบ่ทันได้มาฮอดเนาะน้องตายบ่ทันมาฮอดเนาะ
นะครับผม ยัง
ครับ
แมนครับ
ให้อ้ายมาจัวหัวก่อนว่าซั่นจ้าสวัสดีจ้า
เอาเลยครับเอาเลยครับเลยมาถ่ายรูปน้ำกันวันนี้ต่ายอรไทยก็มาด้วยเช่นกันนะครับผมมาในนามของร้านฟาร์มมาร์ทนะครับมหาสารคามครับพี่น้อง
จ้า จ้า จ้า
มีหอดไตมีหอดปล่อยมื่อนี้ครับพี่น้อง
แมนน้องตายของเราก็นี่เลย
อะไรสิ
นี่ออเดอร์เฮิร์บ
อิหยังล่ะ
แซมผู้ปิดผมขาว
ป้าดติโท
น้องหลาเอ้ย
ไก่สิได้ใส่ได้ไอ้ผม่ <laughs> เออ
ไอ้แค สาผมซื้อๆกับขาว บัดนี้อาบน้ำหาดลงไป
เออ
ขาวบดทุกคนเอารถบัด
โอ้โท
หวัดดีจ้าลูกหลาโอ้ยพุ่นน่ะไทยสารคาม มีกำลังของชาติที่นี่แม่
ครับผม
เยาวชนของชาติ
ครับผม
เห็นบ่
ใส่กรอกเด้อใส่กรอกเด้อ
เออ
อร่อยสะอาดนะครับไม่ใส่ดินประสิว
ครับ ครับ
นะครับผมใส่กรอกไส้กรอกยายจันวสัน
นั่น
เอา
ซื้อแม่ข่อยตัวนี้แม่
ซื้อแม่ได้ไป
ดีใจเด้อที่แม่เฮาซื้อบ่ได้ขยายใจ นี่วะ
แม่นบอกบ่แม่น
แม่นบ่
โอ้เจ้าของสูตรเพิ่นบ่มา
เป็นยาบ่แสดงว่าเฮาเป็นพี่น้องกันเนาะ
ครับครับ
อันนี้กันลูกอีแม่ใหญ่จัน
ตำบักฮงด้านหน้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อตำบักฮงปลาแดกแซ่บปลาแดกงัวครับพี่น้องนะครับ
น้องละ เฉากล้วยเฉากล้วยก็มี
เออ
ผู้ใดเพชรตำบักฮง
เออ
อยากกินของหวานได้บ่เฉากล้วย
เออ
นี่
เฉาก๊วยชากังเรา
อีพอนัดเฮาอีพอนัดเฮา
โอ้ยสุดแท้พ่ออยู่ปั๊มเนี่ยชากังเล่า
เฉากล้วยอีพอ เออ
เออ
มื้อนี้มาถึงคุณแล้ว
วันนี้มาบริการถึงที่
ครับผม
นะครับฟังทั้งพุ่นกับข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
ครับ
นะครับหมูพะโล้ครับข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ร่วมเด้อนะครับพุ่นโอ้พี่น้องทั้งสารคามเฮา
ครับ แมน ครับ
นะครับ ซอยกันอุดหนุนครับพี่น้องนะครับเศรษฐกิจบ้านเฮาสิได้หมุนเวียน
ครับ แมนแล้ว
นะครับจักหน่อยก็ได้แล้วนะเงินดิจิทัลนะดิจิทัลนะ
โอ้ย <laughs> บ่อยากเบิ่งข่าวมันผิดกันเมื่อยอย่าฟ้าวเว้าล่ะ
โอ้ย จักได้ จักหน่อยก็ได้แล้วเงินดิจิทัลนะเออ
เนาะ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยได้มากก็หามว่าสั่นสิซื้อหยังก็บ่ให้ซื้อ
เอามาสร้างมาเถอะ
จักแล้ว
สิให้เฮ็ดหยังซั่นนะ
ว่าสิใส่หนี้หมู่เนี่ยก็บ่ให้สิซื้อเลขก็บ่ได้ซื้อ เอามาให้จ้าก็เลยว่าจัง
เออเออ
เอาเฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะวะว่าแต่เพิ่นให้เนาะ
เออ เออ
เออ
เอาไม้ใส่โคกได้ไปยัง
ฮะ
เอาไม้ใส่โคกได้ไปยัง
เป็นหยังญาติเพิ่นบ่เสียบ่
ย่านเพิ่นบ่เสียว่าเฮาตำบักหุ่งเนาะ ปุ้ยเสียงโคกแม่พี่น้อง
เอามันคือเสียงค่อยเขาคอก
ว้าย ฟังพี่มีซิมเด้อนะครับซิมเล็กซิมน้อยใส่ถ้วยน้อยๆแต่ว่าฟังพุ่นน่ะมีขาย
ป้า ดมีซิมนะครับ ครับผม เอาล่ะยกอ้อย่อคู่จังเพลงนี่
เออ อิหยังล่ะซิ
มันจะคือหมอลำขายปลาแดกไป ว่าเป็นหยังดอกเข้าเนี่ย
ขออนุญาต
โอ้ยได้น้องความบางทีตั้งใจยังดีความดียังอยู่บนพลาไม่กินจงหูละสู้คำในเดิมอย่าให้เกิดกระแสซอยผลงานลูกอีสานตัวจริงกะลิงในเด้อบ้างปีนี้สร้างผลงานสุดไปยังสดใสเสียงอีสานนกน้อยนกน้อยค่อยเขาบ่แกงอย่าให้แรงแห้งทรงสถานสาเลือรังไก่ดีพอมาใส่น้ำอยู่ พอพอใส่ เทสู่คำ สาธุสา
ไก่เถอะเนาะไฟก็ได้เนาะ
ตัว
เออ
ห่วย
แต่ตัวโอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดดีเนาะ
เอา จัดเพลงไป
อิหยังล่ะ
มันสิลืมเลยวันนี้ ตายสิน้อยใจเด้อันดิกสองข้าวมันไก่เนี่ย เอามาต้องถอนนะครับจัดให้แฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านด้วยเด้อพี่น้องพี่น้องจังหวัดสารคามได้ ขอบคุณครับ ฮอดยามแล้วเด้อ ฮอดยามถอนแล้วเด้อ เอาหมอลำขายปลาแดกจวด มันบอกแกมันมีงาขั้นเลยมาถอนละสวงสวง จังสี่มันต้องถอน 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 ถอนแล้วจังสี่สวง มันเป็นสมัย มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นสมัย มันเป็นอุอุอะอะ คันถอนคือสีสงวะ มันเป็นบือบือปะปะ จังสันเอาจังสีสัน ตึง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  ตั้ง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  จังสี่สี่ขวดร้อย ปลาแดกสี่ขวดร้อย ปลาแดกสี่ขวดร้อย พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้ายายฝ้าย ขอบคุณครับป๋าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ วันนี้ขอบคุณฟาร์มมาร์ทนะฮะ จากเฮียปุ๊ ทีมงานทุกท่าน ภูมิใจเสนอความแซ่บความนัวจากน้ำปลาร้าปอยฝ้าย มาลัยพร ส่งลงเสียงเหล็ก มันเป็นส่งลงเสียงเหล็ก ส่งลงเสียงเหล็ก มันเป็นส่งลงเสียงเหล็ก มันเป็นบอลลงบอลเหล็ก มันเป็นคือโซ่ปะเข่ง มันเป็นวินวินเซ็งเซ็ง มันเป็น ตั้งตำแหน่งโต๊ะกลางเวที ฟังเพลงก็ตามจนติด เพื่อชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่นอกเป็นแบบนี้ ก็บอกว่าพี่คงทำช้ำใจ สปายออกเสียงแรงฤทธิ์ ออกเพื่อชีวิตเล่นเพลงฟรีสไตล์ สตรีลูกทุ่งหมอลำ โบรักสีดำต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์ละห้ามเพิ่นเข้าไป รักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแรง น้อยบางแดงก็ออกแฮงดีดดัง ดีดดังและดีดจอดีดดัง เป็นน้องแถวหน้าห้างบ่เคยย่านผู้อื่นเห็น เต้นลาเต้นเสร็จแล้วผ่านเวที แต่ขอนักดนตรีว่าอย่าฟังเพลงสู้ ทั้งที่รู้ ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้อง ไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราว แอบฮักผัวเขาจะกรีดสุดใจ บอกว่าเขากับสี่ค หลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมาคนดี ปีสองทวนมีคนสมกับพี่ ปีสองทวนมีคนสมกับพี่ชีวิตเป็นสิ่งดีเป็นแนวนี้แต่โดน อายาคนดอกหาฟังเธอว่าปิดหนทางสีดำและยางทางแจ้ง หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนโต อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาม พิชาผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำ กับอายงามบุญมานั่งฟังลำกับอายงามบุญ มียังบุญอยู่ในใจบอกพี่ มียังบุญอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียซึ่งดีเป็นแฟนพี่พาเงยเศร้าคิดเงยปัดสดใสตัวเองหันมาฟังเพลงเรื่องสาร เอียงคา บ่ได้เฝ้าดอกสมตอนมือนี่ มวนน้ำนองน้ำนงสักกัน ครับอ่ะขอบคุณพี่น้องมายืนให้กำลังใจ
ครับผม
พี่น้องอาจจะสงสัยไอ้ฝ่ายเรามาเห็นหยังเรามาปล่อยงูบ่ปฏิบัติ
<laughs> มาขายลูกชิ้นมา
โอ้ นั่นแหละ แล้วเห็นหยังปฏิคือหลอกตะเพ่งมาสั่
เออ ครับผม
อธิบายพี่น้องได้เข้าใจ
ครับ
ฝากแม่พี่น้องครับน้ำปลาร้า4 ขวดร้อยพี่น้องครับ
ครับผม
อยากให้ <laughs> นี่แหละมองมันแมนเนาะ
ครับผม
เจตนาอยากให้พี่น้องได้ซิมกัน
ยังมาตั้งพีเด้อยังมาตั้งพีเด้อ
อย่ามาทั้งพี่ก็ได้จ้ามาถ่ายรูปต้องกันเดินเดินกว้างๆเนาะนับเข้ามาหลามา
ครับ ไฟเขียวเราพี่น้องไฟเขียวแล้วนะครับ ครับ ครับตอนใดก็ได้บ่ซื้อกับบ่เป็นหยังครับรวมไทยหลุมน้ำกันกับพี่น้องกับบ่ได้ว่านะครับเนาะ ครับรวมไทยหลุมกันเด้อ
ครับ
ครับครับโอ้ย
เป็นอาจารย์ได้เลยอาจารย์ได้เป็นครูได้
บ่โอ้ยจะเป็นอบอุ่นหลายก็ถ่ายรูปน้ำกันเด้อมาลองตองแต่งครับพี่น้องมาลองตองแต่งเด้อ นะครับผม มากับบ่แม่นมาลองเพลงให้พี่น้องฟังซื่อๆนะครับวันนี้เขามามอบความแซ่บความนัวนะครับความม่วนความบันเทิงให้กับพี่น้องเฮานำ
ครับ โอ้ยอ่อนซ่อนเด็กหน่อยอยากถ่ายรูปน้องย่ายฝ่ายจนไห้นะลูกนะ
นะครับ โอ้ยบ่แม่นถือบังคับมาติ โอ้ยเนาะ ช่วงนี้การจราจรหนาแน่นสักนิดหนึ่งนะพี่น้อง
จ้าแม่สวัสดีครับ จ้า ครับแม่ครับสวัสดีครับ
พี่น้องขนมจีบกับแซ่บแซ่บได้ครับพี่น้องกงบักไงครับ
ครับ
นะครับอันบักไงบักเตครับพี่น้อง
จ้า
ซอยกันครับ
แมนครับ
ใส่กรอกก็หอมห่วยห่วยมาหอดพี่ละ
เสียขอลอยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาฝากพิจารณาในพี่น้อง
ครับ
เอาดอกกระเจียวลืมสะทงให้เนี่ยล่ะดอกกระเจียวลืมธงเนาะ ดอกกระเจียวลืมธง ครับสวัสดีครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งงิ้ว
25,000 บาท
มีกลมแล้วก็ดีไหม
ครับต่อไปครับเราลีนะครับ มีกบครับ 500หรือว่า300 กบ500ครับ